ลิเวอร์พูลโยกค่ายเซ็นสัญญา adidas ห้า ปี สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับฟุตบอล Talk ครับ วันนี้ครับก็จะมาคุยเรื่องการเปลี่ยนแปลงอีกครั้งครับของสโมสรลิเวอร์พูลนั่นเองครับ คือตอนนี้เนี่ย Footy Headline เนี่ยเว็บไซต์ที่เก็บข้อมูลเกี่ยวกับพวกชุดกีฬาเนี่ยครับก็เปิดเผยมาครับว่าลิเวอร์พูลครับบรรลุข้อตกลงกับทาง adidas เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ที่ทาง adidas เนี่ยครับจะสามารถผลิตชุดแข่งให้แทน Nike เป็นเวลาสัญญา ห้า ปีครับ เริ่มต้นเนี่ยก็คือจะเริ่มในฤดูกาลหน้าเป็นต้นไปครับ ทาง adidas จะเป็นผู้ผลิตให้ลิเวอร์พูลครับ นี่คือการกลับมาในรอบ สิบสาม ปีของลิเวอร์พูลเลยก็ได้นะครับ ที่มาใช้งานทาง adidas ครับ หลังจากที่เคยใช้แบรนด์นี้ในครั้งแรกนะครับ ในปี หนึ่งเก้าแปดห้า จนถึงปี หนึ่งเก้าเก้าหก ครับ และอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในปี สองพันหก นะครับ ยาวมาจนถึงปี สองพันสิบสอง ครับ และตอนนี้ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งครับ ที่เขากลับมาใช้แบรนด์นี้ครับ ที่ต้องพูดถึงประเด็นนี้เนี่ย มันเป็นเพราะว่านี่คือการย้ายข้ามฟากที่แบบโอ้โห จึ้งมากเหมือน นักเตะบาร์ซ่าย้ายไปมาดริด เหมือนนักเตะลิเวอร์พูลย้ายไป เอ่อ แมนยูเลยก็ว่าได้ครับ เพราะว่านี่คือการเซ็นสัญญาที่ อื้อหือ รุนแรงนะครับ เพราะว่า Nike เนี่ยเขาก็เป็นแบรนด์ยักษ์ใหญ่ แล้วก็เป็นคู่แข่งของ Adidas อะเนาะ คือ Nike เนี่ยเซ็นตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ จนถึงปัจจุบันนะครับ แบรนด์คู่แข่งที่มันชัดเจนแบบนี้เราต้องมาดูในรายละเอียดสัญญาแหละครับว่าทาง Adidas กับ Nike เนี่ยมันแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนถูกไหมครับ ก็เราต้องดูครับว่าแฟนบอลจะว้าวซ่ากับรายละเอียดสัญญามากน้อยแค่ไหนครับ ตัวเลขเนี่ยอาจจะเป็นตัวบ่งบอกชี้ชัดเลยครับว่า หนึ่ง สนับสนุนสโมสร เท่าไหร่ กี่ล้านยูโรก็ว่ากันไปครับ อาจจะถึง แปดสิบถึงหนึ่งร้อย ต่อปีนะครับ อ่า ด้วย รายละเอียดสัญญาเนี่ยมันก็ต้องดูว่า Nike ทำไมไม่สู้ครับ นี่คือประเด็นที่น่าสนใจครับว่าราคาที่จ่ายมันต่างกันมากน้อยขนาดไหนครับ แต่รายละเอียดพวกนี้เนี่ย อันนี้ต้องรอน่าจะเป็นช่วงมกราเลยครับ ตลาดหน้าหนาวอะไรอย่างเงี้ยครับ รายละเอียดสัญญาพวกนี้เนี่ยมันจะหลุดมาให้เห็นเรื่อยๆครับ ยังไงเดี๋ยวเราอัปเดตกันให้ฟังครับว่ารายละเอียดสัญญาของ Adidas กับ Nike เนี่ยต่างกันมากน้อยยังไงครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็กดไลค์กดแชร์ให้เราหน่อยนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ